เราออกมา test นอกสถานที่ครับ อุณหภูมิประมาณ 32 องศาครับ ถือว่าร้อนกว่าการทดสอบในห้องแอร์นะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วฮะ อยู่ที่ 5 นาทีนะครับ ประมาณ 5 นาที กับการ render ไฟล์ 1 นาที 38 วินาทีครับ ถือว่าไม่เลวเลยนะฮะ สวัสดีครับ ในคลิปวันนี้ผมมี MacBook M1 ที่มาทดสอบครับ หลังจากที่ในกลุ่มเนี่ยป้ายยามผมมาสักพักแล้วนะฮะว่าอยากให้ลองตัดต่อหรือ render ด้วยตัว MacBook M1 ตัวนี้นะฮะนี่ครับก็ไปรับมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราคงจะไป unbox กันแบบเร็วๆนะฮะแล้วก็อาจจะไปดูเรื่องการ render ไฟล์ 4K 60 เฟรมนะฮะว่าจะเร็วขนาดไหนเดี๋ยวไปดูเลยครับนี่ครับมาดูในส่วนของตัวแพ็กเกจนะฮะแพ็คมาเรียบร้อยดีมากเลยครับตามกำหนดนะจริงๆต้องมาถึงวันจันทร์ที่ 25 มกราเนี่ยถ้ารอตามกำหนดนี้ก็ต้องรอถึงอาทิตย์หน้าเลยครับเอาละมาเปิดแพ็กเกจกันเลยดีกว่าครับนี่ครับก็จะเห็นตัวกล่องด้านในนะครับเป็นตัวกล่องของ MacBook Air ครับด้านในไม่มีอะไรนะครับนี่ครับหลังจากเปิดกล่องมาแล้วก็จะเห็นตัว MacBook Air เลยนะฮะส่วนอุปกรณ์ที่ให้มาก็จะเป็นคู่มือนะครับแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์แล้วก็สายชาร์จครับนี่ครับหลังจากเปิดมานะฮะก็จะมีเสียงเพลงต้อนรับนะครับเดี๋ยวเราคงจะข้ามในส่วนของการติดตั้งนะฮะก็เดี๋ยวมาดูตอนที่ทดสอบการ render กันเลยครับขอเปลี่ยนสถานที่นะครับมาทดสอบกันที่ด้านนอกนะฮะจะได้ดูอุณหภูมิการใช้งานจริงด้วยครับในห้องผมเนี่ยอาจจะเปิดแอร์เย็นนะฮะจะไม่เห็นว่าเวลาใช้งานแล้วเนี่ยความร้อนจะสูงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนครับว่าตอนที่เราเปิดเครื่องมาเนี่ยอุณหภูมิปกตินะครับตอนที่ยังไม่ได้เริ่มใช้งานเนี่ยอุณหภูมิจะอยู่ที่ตอนนี้นะครับ35 องศาครับตัว CPU ก็อยู่ที่ 30 นะครับ Storage ก็อยู่ที่ 33 องศาส่วนแบตเตอรี่ครับ 30 องศาอันนี้เดี๋ยวอาจจะเปิดไว้ข้างๆนะครับระหว่างที่เราทดสอบเรื่องการ render นะฮะเอาล่ะต่อไปมาดูเรื่องความเร็วของการเปิดโปรแกรม Final Cut Pro นะครับ เนี่ย เปิดแล้วขึ้นเลยครับ นี่อาจจะไม่ค่อยเห็นนะผม เดี๋ยวขอปรับมุมของหน้าจออีกสักนิดนึงครับ เพราะว่าจอค่อนข้างจะสะท้อนนะครับ เอาล่ะกลับมาดูครับที่ตัว อุณหภูมิตอนนี้นี่ขึ้นไปที่ 36 องศาครับ ก็ยังถือว่าไม่ร้อนนะฮะ ส่วน GPU ยังเท่าเดิมครับ ต่อไปเราลองมาทดสอบการใช้งานจริงครับ ตั้งแต่การ เอาคลิปลงมาครับ เนี่ย อาจจะเพิ่มไปอีกสัก1 layer นะฮะ นี่ครับ ก็ layer ที่3ฮะ ตอนนี้อุณหภูมินะกลับไปดูนะครับ ขึ้นมานิดหน่อยครับ 38 องศาฮะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนี่ถือว่าต้องเรียกว่าต่างกันมากเลยนะฮะ สมัยก่อนนี้แค่ทำคลิปแป๊บๆฮะขึ้นไป 70-80 องศาครับ แต่อันนี้ถ้าไม่ต่างกับตอนก่อนจะเปิดเครื่องเลยนะครับ แค่ 38 องศาเท่านั้นเอง ต่อไปมาดูเรื่องการใช้งานครับ ขนาดว่าเป็นตัว 4K 60 นะฮะ ก็ยังดูลื่นไหลครับนี่ฮะ smooth มากครับ ลองแบบ เล่นไปพร้อมๆกันนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็คือคลิปที่เดี๋ยวผมจะตัดลงในคลิปนี้นั่นเองนะครับ เรียกว่าใช้งานจริงกันเลยครับ อุณหภูมิฮะลองกลับมาดูก็ยังเท่าเดิมนะครับ 38 องศา จับนะฮะ อันนี้ไม่มีความรู้สึกว่าแตกต่างจากตอนก่อนจะเปิดเครื่องเลยนะครับ อาจจะมีอุ่นบ้างนิดๆนะฮะ นี่ถ้าเทียบจากความรู้สึกจากที่เอามือสัมผัสนะครับ ตรงที่ตรงวางมือก็ไม่ร้อนนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูตอน render กันเลยนะฮะ สำหรับการ render ผมจะเลือกเป็นแบบ 264 นะครับ เป็นแบบ Better Quality แล้วก็ render แบบ 4K ครับ ไฟล์ที่ได้นะครับ ไฟล์ประมาณนาทีเศษๆครับ 1 นาที 38 วินาทีนะฮะ ขนาดไฟล์อยู่ที่ 600 เมกครับ ระหว่างที่เดี๋ยวเรา render นะฮะ อาจจะมาจับเวลากันด้วยครับ เอาแบบคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมกดไปก่อนนะครับนี่กดไปก่อน ก็ถือว่าต่อให้นะฮะ ตอนนี้นะครับ 20 วินาทีรันไปแล้วประมาณ 10% นะครับ ระหว่างที่ render เราลองดูที่ตัวอุณหภูมิไปด้วยครับ อุณหภูมิขึ้นไป 40 องศานะครับ ระหว่างที่ render ระหว่างนี้เดี๋ยวให้ดูไทม์ไลน์ครับ ผมสั่งตัว MacBook Air นะครับ เป็นแบบ CDO ไปตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม 63 นะครับ ก็ตามในหน้าเว็บเขาเขียนว่าใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์นะฮะ กำหนดส่งช่วง 20 ถึง 27 มกราคม จนเมื่อวันที่ 15 ครับ ถึงได้เปลี่ยนเป็นสถานะรอจัดส่งนะครับ แล้วก็ถ้าตามกำหนดตามที่ Apple ระบุมาเนี่ย ก็เขาบอกว่าจะส่งวันที่ 25 มกราคมนะครับแต่จริงๆเนี่ยของมาถึงตั้งแต่ 20 แล้วครับ ก็เหมือนที่เห็นในคลิปครับ ผมไปติดต่อทาง DHL เพื่อจะขอสินค้าก่อนนะครับ ก็สามารถติดต่อไปรับได้ครับตั้งแต่วันที่ 20 เลย นี่ครับ กลับมาดูนะฮะ ตอนนี้เนี่ย render ไปที่ประมาณ 50% แล้วนะฮะ ใช้เวลาไปประมาณ 1 นาทีกว่าๆครับ ตีว่า 2 นาทีก็แล้วกันนะฮะ อุณหภูมินะครับยังอยู่ที่ 41 องศานะฮะ CPU นี้ไม่ขึ้นเลยครับ ยัง 30 เหมือนเดิมครับ Storage มีร้อนขึ้นนิดนึงนะฮะ 37 องศา ส่วนแบตเตอรี่ก็อยู่ที่ 33 องศาครับ สำหรับสเปคตัวนี้เป็นแบบ RAM 8 GB นะฮะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่สนใจนะครับ ที่อยากรู้ว่าถ้า RAM 8 GB เนี่ยมันจะเพียงพอสำหรับการใช้งานหรือเปล่านะฮะ อย่างผมเอามาตัด 4K แบบ 60 เลยนะฮะ ก็ยังสามารถตัดได้แบบว่าสบายๆนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้นะผมไปลองทดสอบกับคลิปยาวๆแล้วนะฮะ ลองตัดไป 2 ชั่วโมงครับ ความร้อนขึ้นนิดหน่อย ก็จริงๆก็ไม่แทบจะไม่ต่างจากตัวนี้นะฮะ แล้วก็ไม่มีการหน่วงหรือกระตุกอะไรเลยนะครับ สามารถตัดต่อได้แบบสบายๆครับ งั้นก็วางใจได้ครับสำหรับที่ใครที่กังวลนะฮะว่าจะใช้งานได้ขนาดไหน บอกเลยครับว่าตัวนี้คุ้มมากครับสำหรับ MacBook Air M1 นะฮะ แต่ยังไงตัด 4K ก็ควรต้องเพิ่ม SSD นะครับ อย่างน้อยนี่ก็ต้องเป็น 512 ครับ แต่ถ้ามีงบหน่อยนี่ก็จะจัด1 TB เลยนี่ก็ แนะนำนะถ้ามีงบ เอาล่ะกลับมาดูนะฮะตอนนี้เรา render ไปแล้วประมาณ 4 นาทีครับ ก็เสร็จไปแล้วเกือบจะ 80% นะฮะดูแล้วเนี่ยไฟล์ ประมาณ 1 นาทีกว่าๆนี้น่าจะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีได้นะครับ แต่อันนี้ก็ต้องขอย้ำอีกครั้งนะฮะว่าตอนนี้เราออกมา test กันนอกสถานที่ครับ อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ 32 องศาครับ ถือว่าร้อนกว่าการทดสอบในห้องแอร์นะครับเนี่ยครับเสร็จแล้วฮะ อยู่ที่ 5 นาทีนะครับ ประมาณ 5 นาที กับการ render ไฟล์ 1 นาที 38 วินาทีครับ ถือว่าไม่เลวเลยนะฮะ กลับมาดูเรื่องความร้อนครับ อยู่ที่ 42 องศาเดี๋ยวลองเล่นไฟล์ดูสักหน่อยนะครับ การเล่นไฟล์ 4K ไปด้วย อุณหภูมิ 42 องศานี่ถือว่าเย็นมากนะฮะนี่ฮะตอนนี้เริ่มมาใช้ GPU แล้วครับ ตอนที่เรา เล่นไฟล์นะครับกลับไปแล้วครับ กลายเป็น 30 แล้วฮะ เรียกว่าเล่นกันได้แบบสบายๆครับ วิ่งอยู่ที่ 40 องศานิดๆเท่านั้นเอง เอาล่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นการทดสอบเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็มี unbox ด้วยนิดหน่อยสำหรับใครที่สนใจนะฮะอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับเผื่อมีเรื่องไหนที่อยากรู้อยากให้ผมทดสอบเนี่ย ก็บอกมาได้เลยครับเดี๋ยวจะทดสอบเพิ่มให้ชมกันนะฮะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ